มีอีกเรื่องนึงค่ะครูก็คือ ตั้งแต่ติดตามฟังธรรมะพ่อครูมาเจ็ดปีนะคะก็ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างค่ะแล้วทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะ ฟังที่พ่อครูท่านอธิบายเรื่องจรณะสิบห้าวิชาแปด รู้สึกว่ามีความเข้าใจมากขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะที่รู้สึกว่าเออมันตกผลึกแล้วก็อ๋ออันนี้อันนี้คือจรณะสิบห้าวิชาแปดแล้วก็เป็นสิ่งที่ถ้าเราจะเริ่มปฏิบัติศีลเราเราจะปฏิบัติได้ให้เป็นถึงฌานนั่นมันต้องเริ่มจากศีลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนข้อหนึ่งข้อสองข้อสามไล่ไล่ไปจนถึง ฌานสามฌานสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เมื่อวานนี้ความเข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะคะคือแต่ก่อนเราก็ เราก็ว่าเราทำไปเพราะว่าเราก็ทำไปแบบไม่รู้อะค่ะไม่รู้เรื่องก็ทำไปสักแต่ว่าทำไปแต่พอพอมาฟังธรรมะท่านสมณะมากขึ้นแล้วก็ พ่อครูก็ตามฟังอยู่เรื่อยๆทีนี้จนสองครั้งล่าสุดจนเมื่อวานนี้รู้สึกชัดเจนมากขึ้นก็คืออ๋ออันนี้นะลำดับนี้คืออ่าจรณะสิบห้าวิชาแปดที่เราทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความเข้าใจชัดเจนขึ้นว่าต่อไปน่าจะ ได้ประโยชน์มากขึ้นแล้วก็ได้สังเกตตัวเองได้มากขึ้นค่ะ
อืม
ยังจะอธิบายจรณะสิบห้าวิชาแปดได้ฟังอีกค่อยๆละเอียดลงไปอีกรู้สึกว่ายังอธิบายไม่จุใจเท่าไหร่เลยอธิบายมัน มันมัน รวมแล้วพุทธคุณของพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่จรณะสิบห้าวิชาแปด เป็นของศาสนาพุทธ มันรวมอยู่ในนี้หมดเลย ยังรู้สึกว่ายังคลี่ไม่ออกค่อยออกเท่าไหร่คลี่กระจายออกมายังไม่ ยังไม่ดี จะต้องอธิบายซ้ำซาก ละเอียดละออขึ้นไปอีก
อืม
พ่อครูยังไม่เบื่ออธิบาย ลูกๆอย่าเบื่อฟัง
อ่ารู้ๆอย่าเบื่อฟัง อาตมาก็เห็นว่ามันสำคัญนะมันต้องอธิบาย
เหมือนต่ายมียกมือ
อืม
แต่เมื่อกี้สังเกตฟังดูก็คือ ปิ่นเขาได้อานิสงส์จากการฟังธรรมเคยฟังแล้วแต่ว่าเข้าใจยิ่งขึ้น
อืม
อืม
ทิฏฐิถูกตรงขึ้น ทิฏฐิงอุชงกุโรติ
อืม
โรติ
อานิสงส์ห้าประการ
ครับ
ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ได้ฟังแล้ว
เข้าใจยิ่งขึ้น
เข้าใจยิ่งขึ้น
อันนี้เราเราควรจะ
ทิฏฐิตรงขึ้น
เราควรจะทำใจให้เป็นอย่างนั้น
พ้นความสงสัยลังเล
ความสงสัยลังเล
เราควรจะทำใจให้เป็นอย่างนั้นทุกครั้งหรือว่า
จิตใจผ่องใส
อ๋อ ครบห้า
หรือว่าปล่อยให้มันธรรมดา แล้วมันจะก็จะเกิดเอง พ่อครูครับ
หืม
อานิสงส์การได้ฟังธรรมเนี่ย เราต้องพยายามทำใจให้มันได้อานิสงส์
มันจะได้ตามหลักของพระเจ้าตรัสไว้เลย
หรือ หรือว่าได้เอง
อืมมันจะได้ตามนั้นน่ะ
ทำถูกทำเหตุ
ครับ
อ่า
ผลจะได้
ถ้าเกิดว่าบางหลายๆครั้งเนี่ยเราก็ก็ฟังเคยเคยฟังแล้วอ่ะฟังก็ได้ยินก็
ไม่ทำ ฟังแล้วไม่ทำ
ไม่นะ
ไม่ไม่ได้อานิสงส์
ข้อสามทิฏฐิจะตรงขึ้นตรงขึ้นนี่มันจริงๆนะทิฏฐิไม่ใช่ว่ามันจะพัวทีเดียวเลยว่าเราเข้าใจแล้วสัมมาทิฏฐิแล้วมันยังไม่ทีเดียวนะ
ครับ
ยังไม่ตรงแล้วตรงอีกตรงแล้วตรงอีกตรงแล้วตรงอีกขึ้นไปจริงๆนะ
ทิฏฐิงอุชงกโรติ
เราเราต้องปรับทิฏฐิหรือว่าฟังไปเองแล้วมันก็จะขึ้นไปเอง
ฟังไปนี่ไม่ใช่ไปปรับทิฏฐิมันจะเกิดมันทิฏฐิมันจะเจริญขึ้น
อ๋อ
ทิฏฐิมันจะเจริญขึ้นจริงๆได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ฟังนะ
ครับ
ได้ฟังของใหม่
ครับ
ได้ฟังสิ่ง หนึ่งอานิสงส์ในการฟังธรรมหนึ่ง อะไร
ของใหม่
ได้ฟังของใหม่
ไม่เคย
สิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟังก็ได้ฟังได้ยิน
ไม่เคยได้ยิน
สิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง
ข้อสองแม้สิ่งที่ได้ยินได้ฟังแล้วก็ทิฏฐิถูกตรงขึ้นเข้าใจมากยิ่งขึ้น
อ่า
ข้อสามว่าทำให้หายสงสัยใช่ไหม
อ่าวิจิกิจพบเรื่องเอาหายสงสัย
เดี๋ยวผมเปิด ตำราดีกว่า
ห้าประการ
อ่า
อสุตังสุนาติย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟังได้เรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้
อ่า
สุตังปริโยทะเปติ
เปติ
คือสิ่งที่ได้ฟังแจ่มแจ้งเข้าใจชัดยิ่งขึ้น
เข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้น
อืมใจขึ้น
ข้อสามกังขังวิหารติ
หาย
หมด
คือแก้ความสงสัย
สงสัย
สงสัย
บรรเทาความสงสัย
เอ้ยข้อสามหรือข้อสี่
ข้อสามหายสงสัย
ข้อสาม
อ่า
ข้อสี่ก็
ข้อสี่ทิฏฐิอุชุงกโรติ
ตรงอ่า
ทำความเห็นได้ถูกต้อง
ตรงขึ้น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 อย่านึกว่าทิฏฐินี่ปั้วนึกว่าเราเข้าใจแล้วนี่ตรงปั้วเลยนะยัง
ครับ
อ่ายังตรงเป๋อยู่ยังไม่ใช่ตรงเป๋ง
ข้อ
ตรงเป๋
สุดท้ายคือ จิตตมย
จิตใจ
จิตใจผ่องใส
มัสอา
จิตตมัสสาปฏิ
ปสีสติ
เลื่อมใสเลื่อมใสผ่องใส
จิตใจย่อมผ่องใส
เนี่ย
ครับ
จิตตมัสสะปสีทติ
อ่า
อันนี้ก็ตรงเนี่ยปิ่นเขาพูดมา
อ่า
ทีนี้ผมสังเกตตัวเองอ่ะถ้าแบบว่าเราก็ฟัง ฟังแบบที่เออก็เคยได้ฟังได้ฟังมาแล้ว
อืม
ก็ไม่รู้สึกว่ามีอะไรใหม่
คนไม่ละเอียดสิ ไม่ได้ฟังอะไรไม่ได้ยินไม่ได้มีอะไรใหม่ หนึ่งคนไม่ละเอียดสองคนบรรยายก็ไม่ใหม่จริง
หรือว่าเราไม่ตั้งใจฟัง
ๆอ่าไม่ใหม่อย่างมหาบัวเนี่ย วนอยู่นั่นแหละแล้วก็ ดีไม่ดีไอ้ไอ้คำที่พูดน่ะมันลงต่ำด้วย ลงหยาบไปด้วยแทนที่จะละเอียด
หยาบ
พัฒนาขึ้นเปล่า
ตามภูมินะฮะ
อืม สุดท้ายหยาบคายเลย นะบัวนี่ถึงการบรรยายธรรมะขั้นหยาบคายเลย
อืม
พูดออกมาหน้าตาเฉยเลยถึงอวัยวะเพศเรื่องอะไรอะไรออกมาอย่างนั้นเลยเป็นคำ
อ่าเป็นอย่างนั้นเลย
ออกมาโอ้ มันยังไง หนักเข้าหนักเข้าพูดไปถึงขั้นนั้นน่ะ
อืม
พูด
บรรยายไปบรรยายไปก็ยิ่งต่ำลงเสื่อมลง
พูดถึงทักษิณพูดถึงอะไร
อืม มัน เมื่อกี้ทำให้ผมได้แง่คิดว่าต่อไปเราฟังธรรมเราต้องมาทบทวนว่าเราได้อานิสงส์ ทั้งห้าประการไหม นะครับ
อืม
ถ้าไม่ได้นี่เราต้องเออปรับปรุงแก้ไขวิธีการฟังของเรา ยังไง
อืม
ไม่งั้นไม่คุ้มโอ้โหอุตส่าห์มาฟังจากพระโพธิสัตว์ มีฟังต่อหน้าด้วย มันน่าจะได้ได้ทั้งห้าข้อเนี่ย
เอาละมีใครทบทวนต่อ <laughs> ฟังธรรมเมื่อวานนี้อะไรครบแปดแล้วเนาะปหาราทะ ปลาใหญ่ปลาน้อย
โอ้เมื่อวานอธิบายได้ครบละเอียด
อืมครบแล้ว
ลงลึก
แต่ก็ยังจะพูดถึงใหม่อยู่จะพูดเพิ่มเติมอีกว่าความมหัศจรรย์นั้นคือความจริงที่แม้ทุกวันนี้ก็ยังเป็นมีความมหัศจรรย์นั้นได้ มันมหัศจรรย์มากนะ มหัศจรรย์มากคือคนยุคนี้ไม่ได้บรรลุโสดาสกิทานาคากันได้ง่ายๆเลย แต่มันก็ยังมีชาวโสบรรลุโสดาสกิทานาคา อรหันต์กันได้อยู่ท่ามกลางพศสองพันห้าร้อยกว่าเนี่ย
ยากกว่าสมัยพุทธเจ้าคนเป็นอริยะ
ยากมากเลยแล้วมันก็เป็นไปได้นี่คือยิ่งกว่ามหัศจรรย์ไง ถึงขั้นมีสาธารณโภคีเนี่ย
อืม
มันสุดมหัศจรรย์แล้วอ่ะอาตมาว่าโอ้โหชีวิตนี้มัน พาสร้างความมหัศจรรย์ได้ยิ่งกว่ามหัศจรรย์ ที่
World Guinness Book
ที่เขา
สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
นับของโลกที่
เจ็ดอย่าง
อย่างกี่อย่าง นี่ยิ่งกว่ามหัศจรรย์นั้นจริงๆเลย ยิ่งใหญ่สุดยอดเลย เขาไม่รู้มันเป็นนามธรรมเขาไม่เข้าใจ มันไม่ใช่รูปธรรมเป็นนามธรรม
อืม
เดี๋ยวนี้เขามีแปดอย่างละสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
นอกจากจะเป็นนามธรรมแล้ว ที่มันเข้าใจไม่ได้ก็เพราะว่ามันไม่ใช่นามธรรมแค่โลกียธรรม มันเป็นโลกุตรธรรม มันแยกออกไปจากที่คุณจะมารู้มันได้ง่ายๆจึงเรียกว่าอจินไตยคิดเอาไม่ได้เลยคุณต้องมาโอ้โหเริ่มต้นคุณจะมาศึกษาต้องมีมูลสูตรสิบเลย วัดด้วยมูลสูตรสิบเลย ข้อแรกนี่ต้องฉันทะจริงๆเลย ฉันทะไม่ใช่ตื้นๆเลยนะ ต้องมีความยินดีเต็มใจที่จะเอามาเอาจริงๆเสร็จแล้วจึงมาศึกษาเรียนรู้จึงจะมนสิการ ถึงขั้นโยนิโสได้ ไม่งั้นคุณก็มนสิการอย่างนี้ทุกวันนี้ หลับหลับตรงหลับตาปฏิบัติอะไรอะไรกันอยู่นี่อย่าว่าแต่หลับตาปฏิบัติเลย แม้แต่ในเถรสมาคมนี่จะลืมตาจะศึกษาอะไรกันอยู่นี่ก็จะมา หลับตาบ้างเดินจงกรมบ้างนอกนั้นก็ศึกษาทางพยัญชนะจะเยอะอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้ปฏิบัติมนสิการโยนิโสได้เลย เพราะ มูลสูตรนั่นแหละ มนสิการคุณจะต้องทำไงต่อ มีผัสสะเป็นสมุทัย มีผัสสะเป็นเหตุ แค่นี้ในพวกพระป่าพวกนั่งหลับตานี่ก็ลงกระป๋องหมดแล้ว นะ ต้องมีผัสสะเป็นสมุทัยถ้าคุณไม่มีผัสสะเป็นสมุทัยคุณปฏิบัตินั่งหลับตา ไปเลย เทลงชักโครกได้
อืม
นั่นไม่ไม่ใช่เลย เมื่อมีผัสสะจึงมีเวทนาเป็นที่ประชุมลง เวทเวทนาเป็นสโมสรนา เป็นฐานปฏิบัติที่ชัดเจนที่สุดคือเวทนาในเวทนาเวทนาร้อยแปด จะรู้กิเลสไม่รู้กิเลสก็รู้จากมโนปวิจารสิบแปด เกหสิตมโนปวิจารเนคขมจิตมโนปวิจารแล้วก็ทำสำเร็จมันถึงอุเบกขากันจริงๆอ่า เวทนาเป็นที่ประชุมทำได้จึงจะเป็นประมุขมีสมาธิเป็นประมุข ถ้าคุณทำไม่ถูกไม่ตรงตามที่ว่านี่เวทนาร้อยแปด จิตของคุณจะเป็นสมาหิโตจะเป็นสมาธิแบบสมาหิโต เจมีเจโตปริยานสิบหก ไม่ได้เลย มันต้อง ตามสูตรตามที่อาตมาสาธยายคร่าวๆเนี่ย มีสมาธิเป็นประมุข สติของคุณจึงจะเป็น อธิปไตย ปัญญาของคุณจึงจะเป็นอุตระ วิมุตติของคุณจึงจะเป็น แก่นแท้แก่นสารสาระที่แท้ จบวิมุตติได้คุณก็เป็นอมตะบุคคล เป็นโอคทา ยังลงสู่ความเป็น อมตะบุคคล ทีนี้คุณก็อยู่ที่คุณจะปรินิพพานเป็นปริโยสารหรือไม่ปริโยสารก็เรื่องของคุณและอมตะ คุณจะตายคุณจะเป็นเหมือนอย่างอาตมานี่ใครยังไม่ยุ่งอาตมาอาตมาจะปรินิพพานเป็นปริโยสารไม่หรือไม่ อาตมาจะเกิดอีกไม่เกิดอีกเรื่องของอาตมา พระเจ้าไม่เกี่ยว จิตวิญญาณของอาตมาไม่เกี่ยวเพราะว่าพระเจ้ามันยุ่ง
เป็น
เนี่ย
อภิภู
มูลสูตรสิบ
เป็นเป็นแดน
เป็นอภิภู
เป็นอภิภู
มีสภาวะอนุป
ใช่เป็นอภิภูเป็นผู้ที่เป็นอนุปกัมมังอนุปคัมมะ
มะ
รู้การเกิดการดับรู้การมีการไม่มีรู้สภาพพวกนี้ เป็นผู้ที่จะ มีอำนาจมีอิทธิพลเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง อนุปคัมมะอภิภูยะ มีอิทธิพลเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นแดนเกิดที่จะทำให้เราสลัดทางโลกเข้าสู่หมู่กลุ่มสาธารณโภคีได้
อันนั้นได้แล้ว แม้แต่ชีวิตหรือจิตวิญญาณเราจะจัดการของเราเนี่ยเหนือกว่านั้นอีก อยู่กับหมู่เข้าสารโภคีนี้ได้แล้ว กว่าจะเป็นอภิภูไม่ใช่เรื่องเล่นๆ อภิภูก็น้องๆสยามภู
สัญญาณ <coughs> สัญญาณบอก
มีงาน
หมดเวลาแล้ว
อ่าเจ็ดโมงสิบหกแล้ว
ครับ
เดี๋ยวไปเดินดูไปแบบโมไปไป
อ่า
นาโม
งั้น เวลาพอแค่นี้เนาะอันนี้
คนไม่รู้นะว่า
กราบนมัสการค่ะ
คนไม่รู้ว่านาโมนี่มันมีที่มาเรียกนาโม
โอเค สาธุ
ขอบพระคุณด้วย
อ้าวสาธุสาธุนะ
โมทนาทุกคนไปออกกำลังกาย